Isuzu Mu-X นะครับคันนี้ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับผมแล้วดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดอุปกรณ์นะครับตัวหัวบอลนะครับ ตัวนี้เป็นหัวบอลขนาด 50 มิลหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผม ตัวอุปกรณ์จะใส่อยู่ในกระบอก receiver นะครับ แล้วมีตัว pinch lock นะครับ แล้วก็ตัวตับเกลียวนะครับด้านล่างนะครับผม ตัว pinch lock กับตัวตับเกลียวนะครับ จะทำให้ตัวหัวบอลเนี่ยไม่หลุดจากกระบอก receiver เวลาเราลากหรือบรรทุกนะครับ ส่วนตัวตับเกลียวเนี่ยทำให้หัวบอลไม่คลอนเวลาเราลากนะครับผม ต่อไปเป็นตัวชุดปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้เป็นปลั๊กไฟขนาด 7 pin นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม ติดตามสัญญาณไฟท้ายรถนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะโค้งหลบตัวยางอะไหล่นะครับผมทำให้ยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะถูกซ่อนอยู่ใต้สเกิร์ตนะครับ ไม่มีส่วนใดยื่นโผล่ออกมานอกตัวรถยกเว้นส่วนของการใช้งานนะครับ เป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ โอเคครับสำหรับ Isuzu Mu-X ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับผม